สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ มาแจ้งข่าวเรื่องเห็ดเขาอังคารนะครับ วันนี้วันที่ 27 เดือนกันยายน ปี 2567 นะครับ หลังจากที่เห็ดระโงกนะครับ ดอกแรกนะครับ ที่สายของแอดส่งให้ดูคือวันที่ 24 เดือนกันยายน ปี 2567 นะครับ หลังจากที่สายส่งมาให้ดูปุ๊บ ผมก็ไปดูให้วันที่ 25 ตอนเช้านะครับ แล้วก็วันที่ 26 <coughs> 26 คือเมื่อวานนี้ผมพักผ่อนนะครับ เพราะว่าไปหาหมอมานะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 27 ผมก็ไปสำรวจให้หลาย ๆ ที่นะครับ เห็ดระโงกตอนนี้นะครับ ลูกเพจแอดบางคนที่ไปที่ซับม่วงนะครับ ตามแอดไปหาที่นู่นเนาะ ก็พอจะได้กันหลายคนอยู่นะครับ วันนี้ท่านไหนที่ได้เห็ดระโงกวันนี้นะครับ ที่ไปวัดซับม่วง หรือเขาซับม่วง เนินตีนเป็ดนะครับ ส่งมาให้แอดดูนิดนึงนะครับ หลังจากนี้นะครับ เห็ดระโงกจะออกเรื่อยๆ แล้วนะครับ เท่าที่สำรวจและที่ดูกับพวกสายวันนี้นะครับ ก็คือบ้านหนองม่วงนะครับ เนินตีนเป็ดล่าง เนินตีนเป็ดกลางนะครับ เนินตีนเป็ดบนนะครับ วัดซับม่วงเนาะ วัดสะสะแก วัดเขาอังคารครับ ตอนนี้กำลังลามมาที่เขาคอกนะครับ แล้วก็จะลามมา วันนี้เท่าที่แอดได้ก็คือทางในส่วนของบ้านถาวรนะครับ ก็คือฝั่งพระยืนนะ ส่วนพระยืนนะครับ แล้วก็บนเนินตรงหลังหลังคาแดงนะครับ โซนในๆ ทางอ่างน้ำตกนะครับ ทางน้ำตกนะ ที่หลังคาแดงฝั่งพระยืนนะครับ หลังคาแดงเน้นนะครับ ก็ฝั่งพระยืน ณ ตอนนี้นะครับ เห็ดระโงกนะครับกำลังออกนะครับ เมื่อคืนนี้แอดก็อยู่ที่นั่นนะ แอดอยู่ที่นั่นนะครับ ไปส่องที่ศาลาแดงฝั่งพระยืนนี่นะครับ แล้วก็สายๆ แอดก็ไปเก็บเห็ดมันปูต่อนะครับ ทางฝั่งนี้ออกแล้วนะครับ ทางบ้านคลองต้อวันนี้นะครับ เห็ดมันปูยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ในส่วนของที่ออกเยอะก็คือ เห็ดมันปูที่ออกเยอะก็คือบ้านหนองถนนครับ ป่าบ้านหนองถนนนะ ที่แอดเก็บวันนี้นะครับ ป่าบ้านหนองถนน แล้วก็เห็ดตอนนี้นะครับ แดดออกได้ 2 วันแล้วนะ แดดออกได้ 2 วันแล้ว คือเมื่อวานวันที่ 26 กับวันนี้นะครับ หลังจากที่แอดขึ้นไปรอบที่แล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่เนาะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้แอดจะไปอยู่ที่วัดเขาอังคารนะครับ ตี 4 เจอกับแอดได้ที่ด่านวัดเขาอังคารนะครับ ตี 4 พรุ่งนี้วันที่ 28 นะครับ วันที่ 28 แอดจะไปอยู่ที่นั่นนะครับ ท่านไหนอยากไปถามเรื่องเห็ดแอดนะครับ ว่าโซนไหนแบบไหนยังไงนะครับ ไปหาแอดอยู่ที่วัดเขาอังคารนะครับ ทาด่านวัดเขาอังคาร ไปครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปต่อๆ ไปของแอดด้วยนะครับ ว่าแอดจะไปที่ไหน ไปสำรวจยังไงนะครับ ไป ขอบคุณครับ